สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมสู่ฝันที่สำเร็จ และไปตามใจฝันกับนายปฐวี แชลแนล ขอนำท่านผู้ชมตามรอยอารยธรรมปราสาทขอมโบราณ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ตามรอยปราสาท ขอมโบราณ สำหรับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่าน และเพื่อนๆมาไกลนะครับ แถบ อีสานตอนล่างชายแดนเรานะครับจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทที่อยู่เบื้องหน้าท่านก็คือปราสาทตาควายนะครับ สำหรับปราสาทตาควายนี้ อยู่กึ่งกลางบนสันเขาชายแดน ของทิวเขาพนมดงรักกึ่งกลางระหว่าง ชายแดนของไทยกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้ถ้าหากเพื่อนๆมอง ดูดีๆก็ยังคงความสมบูรณ์ จะเป็นพระปรางองค์ประธาน เป็นปราสาทองค์เดียวนะครับยังคงความสมบูรณ์ ซึ่งไม่มีความ เสื่อม หรือสูญสลายแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้ สอบถามจากทางเจ้าที่พบว่า ยังไม่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์แต่อย่างใดนะครับก็ยังคงความสมบูรณ์ เพื่อให้พี่น้องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหรือประเทศเพื่อนบ้านของเราได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ และผมจะพาท่านเพื่อนๆทุกท่าน เดินดูรอบๆปราสาทตาควายนะครับ ในการเดินทางมาเยี่ยมชมปราสาทตาควายนั้น เส้นทาง ก็สะดวกสบายครับท่านผู้ชม ลาดยางถึงตัว ที่ทำการหรือตัว ของตัวปราสาทเองนะครับ แต่พอถึง หน่วย ของเจ้าหน้าที่ เราก็สามารถเดินขึ้นมานะครับเยี่ยมชมได้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวปราสาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินศิลาแลงหรือหินที่ใช้ก่อสร้างทำนะครับ ยังคงความสมบูรณ์นะครับไม่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าหินแต่ละก้อนนะครับท่านผู้ชม ยังมีการเจาะรูนะครับเห็นไหมครับ ยังมองเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ในการเข้ามาในตัวปราสาทนั้นท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนต้องขออนุญาต จากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ และก็จะต้องมีการถ่ายรูปเพื่อเป็นสักขีพยานว่าเป็นนักท่องเที่ยว ที่มาเยี่ยมชมตัวปราสาท นะครับเห็นไหมครับ ตัวปราสาทยังคงสวยงามและคงความสมบูรณ์ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ เส้นทางระหว่างมาเยี่ยมชมตัวปราสาทตาควายนั้นก็สองข้างทาง ก็จะเต็มไปด้วยสวนยางป่าอ้อยนะครับ สวนมัน สองข้างทางนะครับ รถก็สามารถสวนทางกันได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมครับพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆเข้ามานี่ยังข้างในเลยครับ ดูครับข้างในก็ยังมีกันโต๊ะ เพื่อไว้กราบไหว้บูชานะ กราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใน ตัวปราสาทนะครับ อันนั้นคือเบื้องบนครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ทุกๆปีก็จะมีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมตัวปราสาทตาควายก็ เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม และก็ทุกๆปีก็จะมีงานประเพณี ขึ้นเขาปราสาทตาควายนะครับ เพื่อเคารพบูชาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวปราสาทแห่งนี้นะครับท่านผู้ชม ครับเห็นไหมครับ รอบๆตัวปราสาทนั้น ก็ยังคงความเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเองก็ได้พูดคุยกับเจ้าที่ทาง ที่อยู่ข้างล่างก็บอกว่า ห้ามถ่ายในส่วนใดส่วนหนึ่งของทางขึ้นตัวปราสาทนะครับ เพราะว่า มันจะเกี่ยวเนื่องด้วยความมั่นคงนะครับ แต่ตัวปราสาทนี้นักท่องเที่ยวหรือเพื่อนๆสามารถถ่ายได้นะครับ ก่อนจากการทริปนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณอีกครั้ง สำหรับคลิปหน้าผมจะพา เพื่อนๆตามรอยอารยธรรมปราสาทขอมที่ใดนั้น ติดตามได้ในช่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ